ภัยค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอชีวิตของปัญญาชนคนกู้ภัย ซึ่งน่าสนใจมากนะคะเหล่าปัญญาชนนั้นก็มีหน้าที่ต้องทำการศึกษาให้ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ
เย็ด ยังบอก
แต่ว่าพวกเขานั้นได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งค่ะเสียสละผันตัวมาเป็นอาสาสังคม
นี่ใครสัมภาษณ์ว่าสามคนนะ
ซึ่งก็ทำได้ดีไม่แพ้รุ่นพี่เลยทีเดียว
น้องทำไรอ่ะน้องทำไรครับ
เหี้ย
ติดตาม
ทำได้
ในศูนย์
กับคุณชนะชัยแก้วผานค่ะ
ไม่ดีเลย
อู้ไทยแสลบ
เกาะกู้ภัยค่ะ
ผมขี้เหี้ยในศูนย์เนาะ
เรียนไม่จบก็กู้ภัย
อะไร
เหี้ยเหี้ยเด่นเด่น
แอนเหรอ
เด่นเด่นเลย
เช้าสายของวันเสาร์บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำกก กลุ่มอาสาสมัครกู้ภัย
อยู่หันตายหั่นน่ะ
อยู่ท่าน่ะ
สมาคมแสงธรรมสาธารณกุศล
นี่นี่
จังหวัดเชียงราย ยังคงประจำจุดเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนเช่นเคยครับ
เยี่ย
แต่ไม่แปลกมากนักที่เราพบเห็นอาสาสมัครกู้ภัยกระจายกำลังตามจุดต่างๆ
สมผมอ่ะ
ในเขตที่แบ่งหน้าที่รับผิดชอบช่วยเหตุ
แอ๊กน้ำเบี้ยว
แต่สิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนใจมากไปกว่านั้น คืออาสาสมัครกู้ภัยแทบทุกคน เป็นเยาวชนที่ยังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาและสายอาชีพครับ
เราทำมันเด่นอยู่แล้วเนาะ มาสอบอ่ะ
วสองเปลี่ยนแสงธรรมเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เสียงใครอะ
รับทราบเปลี่ยนกู้ภัยหนึ่งห้าวสามสิบห้าเลย
กฤษดาเนตรสุวรรณศึกษาอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายเขาเลือก่จะใช้ชีวิตอยู่กับการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับกลุ่มเพื่อน
เย
โดยหน้าที่ของเด็กหนุ่มคนนี้คืออาสาลูกข่ายที่ต้องเดินทางไปด้วยรถจักรยานยนต์ พร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หมก็ต้องกอมไส้มาท่าแล้วเนี่ยนี่
ไปช่วยเหลือเหตุก่อนอยู่เสมอครับ
เท่าที่มีก็จะมีวิทยุสื่อสารย่านสามสี่ห้าครับผมแล้วก็จะมีเสาเสริมนิดนึงเพื่อให้สัญญาณ
เฮ้ยกูได้แสลบไอ้สัตว์
สำเนียงมาตึงฟังไปหันอย่างแล้วก็
แรงขึ้นเรื่องส่งศูนย์ได้ครับ แล้วก็กระเป๋ายาครับผมกระเป๋ายาหลักๆที่ใช้เลยก็จะมีก๊อซตะข่ายนะครับอ่าจะใช้มากที่สุดก็เบอร์สามถึงเบอร์สี่ครับผมแล้วก็อ่าตัวนี้เป็นอัลมอนด์สไลด์ครับผมเป็นน้ำเกลือที่ใช้ล้างแผลครับ
เย่
น้องหมอนสไลด์เว้ย
แล้วก็จะมีสำลีก้อนใช้เช็ดคราบเลือดที่ติดอยู่ครับผมครับหลักๆของเคลื่อนที่เร็วก็จะมีประมาณนี้ครับ
ดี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 
ก็บายาดีนะรู้ไหมเลยเนาะ
ผมเรามาด้วยกันสองคนใช่ครับก็จะมีคนขับรถหนึ่งคนแล้วก็
ยืมรถตู้ไปนี่
ฮะ
ยืมรถตู้ไป
จะมีผู้สอนหนึ่งคน
อันเดี๋ยวจะเกาโคโลเปิดออกมาดำขี้ลิออกฮะ
รถนี่เราก็ไปเรื่อยๆไปเป็นลูกข่ายของเขาใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
นี่แล้วต้องบอลต้องบอลเหี้ย
ตอนนี้กำลังเคลียร์กันอยู่เดี๋ยวถ้าต้องการยังไงแจ้งให้ทราบ ถ้าเกิดว่าเราเรียนอยู่เราก็เราก็เรียนเวลาเรียนก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกแล้วก็เวลามาเข้าเวรก็ต้อง
เดี๋ยว
เพียกเปิดบางอย่างสู่เขานะสอนนะเนาะ
แบ่งเวลาให้ถูก ถ้าถึงเวลาถึงเวลาที่มันพอสมควรที่เราจะต้อง
บางอย่างอะ
เขามันแบบ
ไปพักผ่อนเราก็ต้องแจ้ง
เหมือนเขาไม่ได้เตรียมคำถามเพื่อเขาก่อนเลยอะเนาะ
วสิบสี่ศูนย์แล้วก็ไปพักผ่อนในการเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
นี่นอนเนี่ย
มันเป็นการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วก็
มันจืดจริงเอีย จีนจีน
จิน
เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับผม
จีน ก็งงอยู่เต่า
ก็ ให้ความรู้ในการปฐมพยาบาล
รอเลย
ให้
ออกทีวี
จินหรือจิน
สังคมที่แปลกใหม่ แล้วก็ให้ความรู้ให้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
ไม่เพียงแต่เด็กหนุ่มคนนี้เท่านั้น แต่ยังมีเหล่าปัญญาชนอีกกว่าหนึ่งร้อยชีวิต ที่เลือกจะเดินบนเส้นทางของการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย เด็กหนุ่มกลุ่มนี้ก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายเช่นกัน พวกเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
น่าโจร
เวลาว่างเขาก็เลือกจะมา
เอาชิบหายเฮ้ย
ลักษณะเดียวกันด้วยครับ
ถ้าไม่ได้มาเป็นกู้ภัยแล้วทำอะไร
ก็อยู่บ้านเฉยๆครับพี่
เป็นกู้ภัยแล้วเราคิดว่ามันมันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง
เยอะนะครับช่วยคนเจ็บบ้าง
จัน
ไปถามสักถามละอ่อนเนาะ
หลังแพทย์ตรงนี้ก็ไปเป็นศูนย์แทนเขาอ๋อไปเป็นวิทยุ อ๋อไปจ้างวิทยุได้ด้วยเหรอเฮ้ยเราฝึกฝึกฝึกมาจากไหนอ่ะ ฟังจำเอาจำเอาเฮ้ยมันต้องมีหนังสือฝึกปะเป็นหัวทอยแล้วก็สอบ
เพื่อนกันก็ชวนกัน
อย่า
แอคเลย
วันไหนไม่ได้เข้าเวรก็
เออต้องหาป้าแฟนด้วยกัน
ไม่สนุก
ไม่สนุกเหมือนกับว่า มันปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วหมายว่าเฮ้ยเราต้องชวนกันมาแล้วนะ
แอคเลยอะแกอะ
วันว่างแล้ววันปกติอะครับ ต้องเข้ากลางคืนได้ปะ
ส่วนมากจันทร์ถึงศุกร์เรียนก็คือตอนเช้าเรียนครับ
อ่า
ส่วนมากอยู่เวรตอนกลางคืน
ครับ
พอประมาณถึงเที่ยงคืนก็ออกครับเพราะพรุ่งนี้ต้องไปเรียนต่อ
เหี้ย
เราเล่นดี อยู่ช้าแล้วครับหรืออะไรเข้ากัน
เรื่องราวของปัญญาชนคนกู้ภัยนั้นยังมีให้ติดตามกันต่อนะคะ ชีวิตที่น่าสนใจของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งค่ะ เธอนั้นเสียสละแล้วก็มีใจที่สู้เป็นอย่างมาก ผันตัวมาเป็นอาสากู้ภัยท่ามกลางผู้ชายจำนวนมาก แต่เธอนั้นก็ทำได้อย่างไม่ท้อถอยเลยจริงๆ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะ รวมถึงส่งข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่นี่เช่นเดิมค่ะ ที่แจ้ง ดอท เน็ต แอท จีเมล ดอท คอม ยังคงพร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางที่จะสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขโดยเร็วที่สุดค่ะ พักกันอีกสักครู่เดียวช่วงหน้าพาไปติดตาม
อ่ะผม
สิ่งสวยๆงามต้อนรับเดือน
ชอบขอบโดนสุดท้าย
ทั่วไทยค่ะ
คนเมืองเป็นผู้คือที่เนี่ย
งานสวนทิวลิปนนท์ สองพันสิบสาม